เหนื่อยแล้ว อันยอง วันนี้นะคะเราอยู่ที่ห้างกำลังเดินทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปอีเวนบอยนะคะจะไปซื้อเกลือ เออสครับผิว เราอย่างทำไมเราใช่ไหม เป็นแต่หน้าตอนเนี้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ทำไมตอนกับไอ้เก๋
เอา
เฮ้ยใส่คำไปใส่โดด
เออเอา คือ
เฮ้ยตรอกตรอกให้ใจ ได้ไปแล้วทุกคน
นี่
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ทุกคนไม่ซื้ออะไรเพิ่ม
เอา ลำ
ได้มานี่มาหนึ่ง
แรงจ้ำ
แล้วก็สครับผิวมากระปุกหนึ่งนะคะ
เอเธอร์สวัสดีค่ะ อันนี้สามเจ็ดนะคะ สามารถใส่รองเท้าแล้วก็ลงได้เลยค่ะ ดีกว่าไหมคะ ตัว slip-in สามารถสวมใส่สบายลูกค้าสามารถผูกเชือกตามตามเราได้เลยอะค่ะ ถ้าเป็น slip-in นะคะลูกค้าจะสวมใส่สบายเพราะว่าเขามีตรงนี้ คุณแม่น่าจะชอบรุ่นนั้น
แล้วไม่เดิน
ลูกค้าสะดวกจ่ายเป็นแบบไหนดีคะสแกนสแกนนะคะ
แต่นี่สามารถของขาย
เอาบานมือเหรอ อันนี้ติง ได้คูปองนะทุกคน อันนี้ถ้าแบบว่าเออข้างถัดไปเราจะมาซื้อก็ลดหนึ่งร้อยไม่รู้แบบหมดเขตเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันนะ เราคิวนะคะแป๊บนึง
ไอ้
นั่ง
ตั้งแต่
ฮะเอาไป เดินกลับบ้านแล้วทุกคน See you next week. บ่ายสามแล้วเนี่ย เฮ้ยไกลครับเดียว
ดีไม่ไกล
อืม ใคร
หมาก็เสร็จเด็กดีเกิน
หาน้องน้ำทุกคน
พี่ไม่โดนด้วยนะอย่าโดนหนูนะอย่าติดหนูนะ
ติดติด
ถ่ายมาได้ห้ามติดหนู
ทำไมวะ ไม่ติดหรอก
หนูไม่พร้อมไป เฮ้ยนี่เข้าบ้าน ของเขาเลอะหมดแล้วไหม เอามาเลย
แก แก เออ แก ดูญาติแกทำ
เวนนี่
แก แกดูก่อน
ไม่ได้ หน้าโหดมากโหมดคิตตี้สุด
แกมันทำขาด
ๆไม่อะไรค่ะ
ญาติ
พี่หนูว่าแล้วให้มันตอมพี่ อันนี้ ไม่
น้อง
พลอย นั่งลง
เรียบร้อยทุกคน
พลอยนะ
ใครทำตัวแสบ
ไม่พลอย
ตัวแสบทำหยุด
ดีไม่ทำของเขาพังทำอันนั้นหลุดเฉยๆใช่ไหม
มันขาด
แพงไหมอันนั้นอะ
ไม่หรอก
นี่คอย
อุ้ย อืม
เวนนี่ เข้ากรง เข้ากรง
อุ้ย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 
จำได้จำได้
อุ้ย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 
ไม่ ตามของเขาค่ะ
แกแม่งมาจะขโมยตุ๊กตา Baby Three ของฉัน ไม่ได้เด้อ แกมันทำกล้องมันฉันพังปะเนี่ย ฮะ แกถ้าวางเนี้ยไม่ใช่กระโดดใส่กล้องเนอะ
ต้องระวังโมจิ ถ้าพี่ระวังใครระวังโมจิ
แล้วแฟนกันไปไหนอ่ะ
งานหนูเนี่ยไม่สบาย
เอ้า มาส่งใช่ไหม
ใช่
เอ้า
หนูเข้ากะเช้า
ถ้างั้นก็ก็เก็บให้แฟนกันแล้วกัน
อันนี้มันเป็นอะไรนมหมดเลยเนี่ย
มันมีชานมแล้วก็ชาพีช
เครียดเครียดจริง
ทำไม
ที่ซื้อมาแพง
โอ้ยไม่แพงหรอกแค่นี้เอง โอ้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  โอ้ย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 แย่ แค่ แก ไอตัวน้อยมันกระสายสายอะไรอย่าง เดี๋ยวมันดื้อนะ
กำลังโต
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กำลังโต
ก็คือว่าเออแบบไปแกเสร็จใช่ไหมจะไปไปกินนมนางยักษ์อะแต่ว่า ถ้าแบบซื้อมาให้แกใช่ไหมมันไม่ได้เพราะว่าต้องแวะตลาดซื้อส้มตำอีก
โอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อมาเยอะแยะ
เออ
มันเกรงใจ
เกรงใจอะไรก่อนแกไม่ไม่ได้เนี่ยฮะ แกโวยวายกันไปวะ
โอจีเขาโก
ฮะ
โอจีเขาโก
อุ้ย โดนดุแล้วทุกคน
ปลอดภัย
โดนดุแล้วจ้า
แต่ว่าพี่เก็บสายไกลๆหน่อยนะ
อ่ะ
อย่า เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนอันนึง รอเบบี้ทีเขาแล้ว
ฮะ
รอเบบี้ทีเขาแล้ว
แพงเด้ออันนี้ไม่ใช่เบบี้ทีเด้อหยุดเด้อ
ว่าแล้วทำไมมันรู้สึกว่ามันกระโดดเกาะว่าปกติมันเกาะแป๊บเดียวมันก็เลิกเล่น
ใครนะ
ไอเวนนี่อ่ะ ใช่ไหม
เด็กเปรต
ปกติเกาะแป๊บเดียวเนาะแล้วก็เลิกเล่น
เออ
มันเล็งตุ๊กตา หมาบ้านนี้ฟริ้งฟริ้ง ขอบคุณนะคะ ตัวบูด้วย
จะเอาเบบี้เบบี้เบบี้ทีห้อยสักหน่อยเป็นไงล่ะ
ติดแกรม เจอแกรมมี่โก
ทำไมนั่งงั้นล่ะ
ฮะ
ทำไมนั่งงั้นล่ะ
ไม่ถนัด อย่าลงมา
เอาด้วย
นี่เลยเอาพัดลมไหม
อ่ะ ไม่ไม่เป็นไร
อารมณ์ไหนมาหากัน
อุ้ยไม่ ก็คือจะซื้อให้แกด้วยแหละไม่แบบไม่ได้แบบไปฉลองของขวัญวันเกิดให้อะไรอย่างเงี้ย้
โอ ยคิดมาก
เออน่ะ
โอ้ย
เต็มหน้า
ติดสกินชิป
แกว่าเด็กนั่นน่ะ
ไม่
นู่นน่ะร้องอ่ะ
จะเอาของเล่นมันไม่ได้เอาพี่หรอก
หยุดเด้อ
<laughs> จริงโอ้ ทำของเขาหลุดมาขนาด
ลอง แกลองกินดูอร่อยไหมไม่เคยกินเนี่ย
เอาดีๆ
เออปกติกินไอชาพีชไง
อร่อย
มันเป็นชานม
เนี่ยเล่นเยอะแล้วก็ร้อนตัวเองจมูกก็บี้บี้
อืม
ขึ้นโตไม่ได้
ทำไมอ่ะเป็นอะไรไม่สบาย
รู้เหรอ
อืม
น่าจะเป็นหวัดแล้วเพราะอากาศมันเปลี่ยน เป็นหวัดก่อนแล้วนี่มันก็มาเป็นไข้เมื่อวานทำงานปกติอยู่เลยวันนี้วันนี้เขาให้หนูเข้าเช้าทีนี้
อืม อืม ปิดก่อนเดี๋ยว เออทุกคนจะกลับบ้านแล้วนะคะทำไมพูดในนี้พูดดีฮะเมื่อกี้มอมมอยอะไรเยอะแยะเนี่ย
ใช่ อย่า ออกสื่อสังคมอายเขา
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ขี้เมาชิบหาย
<laughs>
คือเขาแบบสาวนี้ขี้เมาชิบหาย
อืม
อย่าไปทำอะไรให้ไม่ชอบนะคะนินทานะคะรู้ไว้ด้วย
อืม ขายเด้อ
นินทาจริงจังมาก น่ารักอ่ะ
เนี่ย
พี่
ไม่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  เขิน
เดี๋ยวนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อ๋อแต่งหน้าไงเมื่อเมื่อรอบที่แล้วหน้าศพมา
ตอนนั้นรีบปะรีบรีบมาปะ
คือแบบบางทีมันก็ไม่อยากอะไรนะเว้ย
ก็มางั้นงั้นแหละเพราะเราเคยเจออยู่แล้ว
เออ แกไปถ่ายเอ่อญาติก่อน
โอเค
อุ้ยติดติดติดบางคนนิดนึง ต้องไปตัดออกแม่ติดบางคนเนี่ย อันนี้เด็กเด็กแสบอุ้ยเด็กเปรต อุ้ยแม่ อันนี้เด็กเปรตนะทุกคน หยุด
เขาไม่ได้ขู่พี่เขาขู่อีอ้วน
อืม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 
เล่นได้นะขอแค่มีเบบี้ที
วินนี่น้องเลิฟ
น้องเลิฟ
เขาเปิดพัดลมให้ด้วยเดี๋ยวเปิดแอร์ทุกคน
น้องเลิฟ
น้องเลิฟเออ
อยู่ในวงการ
น้องเลิฟอุ้ย อุ้ยชีวิต ชีวิตติดคอนเทนต์เกินไงแก
ทำไม
เด็กดีนะเว้ยเนี่ย
เธอกล้าพูด
อืม เขาแบบ
เมื่อกี้ที่เขาเข้ากรงเขาไม่ใช่มากระโดดใส่กล้องเหรอ เป็นเหรอ วงการเหรอ
อุ้ยติดใครวะเมื่อกี้ติดแย้วเดี๋ยวไปตัดหน้าออกแล้วแก
ไม่ได้หรอกห่วง ห่วงคนมีเบบี้ที
โมจิอันนี้ชื่อโมจินะคะส่วนนี้ชื่อวินนี่อีกตัวชื่อ
อีวะ
อีวานเออ
แต่เราเรียกไอ้อ้วน
ไออ้วน นั่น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  เอีย อืม อุ๊ย ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่ ขี้หน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย สปอนเซอร์ปะเนี่ย
แกได้บอกว่าจะกลับห้าสิบตอนนี้มันห้าสิบ
ติดเล่นกับหมาไง
เออ แก ญาติแกทำเนี่ย
พี่ให้อภัยน้องด้วยน้องเพิ่งสองเดือน
นั่นให้อภัยไหมล่ะนั่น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 
ให้อภัยน้องด้วยน้องเพิ่งสองเดือน
จะได้กล้องใหม่
ใช่ ซื้อแบบดี
เอออันนั้นแบบตัวเล็กเลยไม่ต้องแบบอายชาวบ้านเวลาออกข้างนอกอ่ะ อันนี้แม่งใหญ่เกินอ่ะโอ้ยหมาแกกู ดีนะคือมันดื้อฮะ
ๆน้องใคร
อุ้ย
แน่
พอ เราไปหานมนางยักษ์กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาอันนี้ค่ะ
ทานเลยไหมคะ
ค่ะ เรานมนางยักษ์ทุกคน นั่งตรงนั้นได้ไหมคะ อันนี้ คือตลาดแบบเปิดใหญ่กว่าแบบเมื่อก่อนมากเมื่อก่อนไม่ค่อยมีของขนาดนี้อ่ะ ไปถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเรากินกัน อืม เขาใส่นมนะคะ หวานหวาน อืม อร่อย มันน่าจะดังมาสักพักแล้วล่ะแต่ว่าตอนนั้นเล็กไม่ได้แบบไม่รู้จักนะคะแต่ก็แบบ วันนี้เล็กก็เลยแบบอยากมาลอง เราไปจ่ายตังค์ก่อน แต่ อุ้ย ที่มันมีน้ำแบบน้ำอะไรนะน้ำเยอะไม้ไผ่อะไรทักอย่าง
ไม่มีลูก ไม่ได้ทำชาขาย
จะเอากลับบ้านด้วยค่ะ
ได้ค่ะใส่กลับบ้าน
เอาอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้หนึ่งให้แม่ชิม
ฤดูนี้เป็นฤดูที่ อ่า เราหาใบไผ่ยากแล้ว
อ๋อ
มันร่วงหมด มันจะถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วจ้ะ หาชายากแล้ว
<laughs> แต่ว่าจะมาชิมไม่ได้
ต้องประหยัดชาก่อน
ซื้อกลับบ้านทุกคนไปฝากแม่ มันก็อร่อยดีอ่ะเออแต่ว่าไอ้น้ำไม้ไผ่ตอนนี้มันไม่มีขายแล้วอ่ะเออมันเขาบอกว่ามันเป็นแล้วแต่ช่วงอะไรสักอย่างจะหายากกลับบ้านกลับบ้านเลยไปซื้อส้มตำก่อนเออเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันเคยกินค่ะสวยแล้วนี่อ่ะอันนี้แถมขนมจีนมาให้ด้วยเออเมื่อกี้อ่ะพี่เขาจะถามเราก่อนว่าแบบถามลูกค้าก่อนนะคะว่าแบบเออชอบรสแบบไหนชอบแบบอื่นๆก็บอกเขาได้นะคะอยู่กรมที่ดินนะคะส่วนร้านแรกที่เล็กไปนะคะซื้ออันนี้นมนางยักษ์นะคะอยู่ตลาดในมาร์เก็ตนะคะ
មក មកដាក់មក ហើយផ្សាយដាក់មកឯណាបាយគួរបានទិញហ៎
ไม่มีไปไปไม่ทันเล็กแนะนำให้ทุกคนไปประมาณสักประมาณถ้าไปซื้อส้มตำนะคะแนะนำให้ไปประมาณสักหกโมงอืมเพราะว่าตลาดแบบเวลานั้นคนกำลังแบบเยอะแล้วก็ขายของแบบของเยอะนะคะ
ទូនេះ ទូ
อันนี้อร่อยนะเล็กกินแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวให้แม่ชิมก่อนมา
អីនោះ
นมนางยักษ์
នំណាងយ៉ាក់មិនវ៉ា
อุ้ยปกไว้มาเซอร์สัน
នំណាងយ៉ាក់មិនទៅ
อ่ะมันก็อัพเป็นก่อนนะคะอ่ะอัพไปอ่ะชิมดู
ชิมไหม
เอาชิมหมดนั่นแหละ
ชิมหมดแล้วไง
อืมเป็นไง
อืมอร่อย
ตัดเหรอ
ตัด
ให้เอาหอบถึงอ๋อ
อืม
เขาบอกเขาบอกให้กินหมดนะคะอ่ะอร่อยไหม
อืม
อ่ะจริงปะเนี่ย
จริงเอาปรับใหม่อันนั้นนะ
อืมเออ
เอาปรับใหม่มาเอาเอาเอามาตั้งมุมมาไปไหนมาแล้ว
ให้พ่อด้วย ไม่กินนะ เล็กซื้อนมนางยักษ์มาแล้วก็อ้อนมนางยักษ์แล้วก็อุ้ยโหมันยุ่ง
ហើយ វ៉ា ទៅ
นมนางยักษ์แล้วก็อะไรวะเนี่ยนมนางยักษ์กับ
អត់ឲ្យម៉ែ
นมนางเงือกนะคะมีสองแบบ
អត់ប្រាប់ ម៉ែ
เอออันนั้นสี่สิบอันนี้ก็สี่สิบเหมือนกันมั้งเออถ่ายไปแล้วจำไม่ได้ นี่มันจะเป็นเม็ดแบบ
จะบ้าน
แล้วว่ามีไข่พาภัยมณีเดี๋ยวแต่ว่าเล็กไม่ได้ซื้อนะคะ
អេมัน ដាក់ ខ្លួនឯង នេះ គេមិនចង់ញ៉ាំទេអឺ
เดี๋ยวว่านี้กินที่หลัง
ចង់ញ៉ាំ ហើយទៅ
อืม
អឺដល់ចេះនេះ
อืม
គេហ่ะ
อืม อืม
គេ
อืม
អឺ
อืม
អូនអត់ប្រាប់ម៉ែเลยម៉ែកាច់បាក់អស់
อันนี้คือทอยมาปี ไอ้ไอ้ไง ส้มตำทุกคน เป็นไงหย่อยไหม
หัน หัน
หย่อย
อืม อันนอละแต่เห็นสีอ่ะ
อร่อย แล้วบอกอร่อยอร่อยมาก
อันนอ เสียลักตายเสียเสียลัก
อืมเล็กใส่แซลมอนด้วยอ่ะ
งานเนี่ย
พี่ก็ถามว่า แม่ว่าอร่อยอ่ะ
แต่บอลเสีย
อืมร้อยห้าเนี่ย
อ่านค้างทำบอลค้างเนี่ยใส่นั่นนั่นอ่ะ
เรียกซื้อหนังไก่แต่ว่าไม่มีอ่ะเล็กไปไม่ทันแล้วอ่ะ
អី
ទៅថ្លៃទៅនឹងតា
อืม อืมอืมกินข้าว
ត្រី
กูไปงำตามมือหนัง น่ะ
អីណា
อากเร
អឺ
ยำยำยำดะยำเตยติงตึกไอ้พวกยำจุไปได้
មកទៅ ស្អីវិញ ទៅ ត្រី
จุได้ให้
ទៅត្រី
สบตาเด็ด
ភាសា
ไงมือไงก็เยอะ อืม อืม ខ្ញុំពីតែមិនទៀតខ្ញុំខយទៅទៀតវាមកទៀតអូកុំសាមឯងទៅ
អឺមកអីវិញវាមកវាមកហៅឯងធ្វើអីវា
อืม
អញមកហងវិញ
น่ะแม่บอกคงไม่เลิกทุกคนอร่อยจริงอันนี้อร่อยมาก อันนี้ดีนะพี่เขาไม่ไม่ได้แบบใส่พริกให้เยอะอะเพราะว่าปกติเด็กไม่กินเผ็ดนะคะอะไรนี้กำลังดี ถ้ามีแบบหนังไก่มาอีกก็คือแบบสุดยอด
អឺអង្គកៅមូវិញ
อืม
នេះស៊ីមកហងហើយ អាច
ตำตำหนองบางแปดสิบใช่ไหมอ่าตำแซลมอนสามร้อยสามสิบ สองร้อยสองร้อยสิบบาทนะคะ พี่เขาลดให้เราเออ เป็ดแค่ร้อยห้าสิบอะอืมแล้วก็แถมขนมจีนมาอีกอะคือแบบ
ខ្ញុំហ៊ានស៊ី
อืม
ហើយលឹកផងហើយមករីអាច
บอกว่าไงเขา
อืม
งงไม่ไปว่า
មកធ្វើអី
เมื่อกี้บอกพอดีตอนนี้เริ่มเผ็ดละ แซ่บ
ใจไหนนะ อะไรบอลเรียนแล้วสิอ๋อฮะ
Nó trong sâu trong sâu.
จะโซจะโซรู้นะ
อืม จบท้ายด้วยนี้แก้เผ็ดนะคะหวานๆ อืม กินแตงโมด้วยส้มตำด้วยเป็นไรปะเนี่ยฮะ กินเยอะมากเดี๋ยวท้องเสีย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ